ผมอยู่ที่บริเวณ Watchara Marine สาขาสนามบินน้ำครับ ผมจะได้ลองขับ Superjet ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรก ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะสอนตัวเจ็ตยืนที่เป็น สอง จังหวะตัวเก่า แต่นี่นะครับพี่ปริญญา เอ่อให้โอกาสผมนะครับ ในการ <laughs> มาทดลองขับ ผมก็จะลองขับดูแล้วก็เดี๋ยวเอา feeling มาบอกฝากฝากแฟนเพจกันว่า feeling ในการขับมันเป็นยังไง มันยังมีความ เอ่อเป็นเอกลักษณ์ของ Superjet อยู่ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นมา ผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ยังหัวเหวย <laughs> ผมแบบ ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันยังมีความสนุกของ Superjet ของมันอยู่ นะครับ
เพราะว่าอันนี้มันจะเบากว่าเดิมเยอะ
ใช่แฮนด์เบากว่าเดิม เยอะเอาขึ้นลงง่ายกว่าเดิม แต่เวลาเลี้ยวอ่ะ เหมือนผมต้องมาเรียนรู้มันใหม่ <laughs> ซึ่งสุดท้ายเนี่ย จะบอกว่าเอ่อเสน่ห์ความเป็น Superjet มันยังอยู่ นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวได้สนุกกับมันมากขึ้นเพิ่มเติมแน่นอน ขอบคุณพี่ปริญญามากที่ให้ผมยืมเรือมาทดลองอ่าวันนี้ก็ เออวันนี้อย่างที่บอกไปก็คือยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความใหญ่และความแรงนะฮะก็ มาติดตามกันได้แล้วก็มา ลองสัมผัสกันได้นะครับ ทางสาขา เอส บี เอ็น เองเนี่ยก็ยังมีตัว เจ็ตยืนที่เป็นแบบตัวสองจังหวะให้ได้มาทดลองเช่าขับขี่อะไรกันอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะฝึกเล่นตรงนั้นก่อน แล้วค่อยปีหน้านะครับ ถ้ามีของเข้ามา ค่อยมาลองเจ้าตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ